สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม การแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบก่อนรองชนะเลิศ เวลา สิบแปดนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ณ สนามชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมา ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ YouTube พี พี ที วี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า เวียดนามขยับขึ้น ห้า อันดับ กลับมาอยู่ในอันดับท็อป สี่สิบ ของโลกอีกครั้ง หลังจากเอาชนะออสเตรเลียมา สามต่อศูนย์ เซต สาวเวียดนามได้คะแนนเพิ่ม เจ็ดจุดห้า คะแนนในการจัดอันดับโลกทำให้ตอนนี้คะแนนของเวียดนามอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด คะแนน เวียดนามขยับเพิ่มขึ้น ห้า อันดับ ไต่มาอยู่ในอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกอย่างเป็นทางการ ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามด้วยนะ ในเกมวันพรุ่งนี้กับทีมชาติไทย ถ้าหากเวียดนามแพ้ ศูนย์ต่อสาม เซต จะถูกหัก สี่จุดห้า คะแนน แพ้ หนึ่งต่อสาม เซต ถูกหัก สองจุดสี่ คะแนน แพ้ สองต่อสาม เซต ถูกหัก ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้า คะแนน ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากพวกเราชนะ สามต่อศูนย์ เซต จะได้เพิ่ม สิบสองจุดเก้า คะแนน ชนะ สามต่อหนึ่ง เซต ได้เพิ่ม สิบจุดเจ็ด คะแนน ชนะ สามต่อสอง เซต ได้เพิ่ม แปดจุดห้า คะแนน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า อีกแค่สามอันดับ พวกเราก็จะเทียบเท่าเกาหลีใต้ และก้าวข้ามเส้นกลายมาเป็นน้องสาวคนที่สี่ของเอเชีย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยแข็งแกร่งมาก พวกเราการันตีการคว้าตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น พวกเราจึงเล่นได้อย่างสบายใจ เก็บแรงเอาไว้ในรอบรองชนะเลิศด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พรุ่งนี้สาวๆของพวกเรามากินหม้อไฟไทยกันเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ออสเตรเลียอ่อนมาก เอาชนะได้อย่างง่ายดาย ต่อไปเจอกับทีมชาติไทยซึ่งแข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าเวียดนามจะแพ้ แต่ก็ยังคงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ดังนั้นจึงต้องพิจารณาว่าจำเป็นต้องเล่นอย่างเต็มที่หรือไม่ หรือว่าจะให้โอกาสตัวสำรองได้ลงเล่นในสนามบ้าง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พรุ่งนี้เวียดนามจะต้องเล่นกับไทย ห้า เซต และชนะ สามต่อสอง เซต แต้มจะได้ลดลงไม่มาก คอมเมนต์ท่านมาครับ การเอาชนะทีมชาติไทย ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ก็หวังว่าเวียดนามจะเล่นได้ดี และเพิ่มประสบการณ์ในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง ลองพยายามยื้อให้ถึง ห้า เซต ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไร จงพยายามอย่างเต็มที่นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จะเอาชนะทีมไทยได้ยังไง ตราบใดที่พรุ่งนี้ พวกเราเล่นอย่างเต็มที่และทุ่มเท ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ไม่สำคัญ มุมมองท่านต่อมาครับ การเอาชนะทีมไทย ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก พวกเขามีความอดทน ตั้งแต่บอลแรก การจ่ายบอล ไปจนถึงการตบ ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แถมพวกเขายังมีการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมาก ฉันหวังแค่ว่า แพ้พวกเขาสองต่อสามเซต ฉันก็ดีใจแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ในการเอาชนะทีมชาติไทย แค่เล่นให้เต็มที่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เวียดนามสู้ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การแข่งขันกับทีมไทย ถือซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรัก เป้าหมายคือรอบรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้ว และต้องต่อสู้อย่างหนักกับทีมไทยในวันพรุ่งนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทั้งยุโรปและแอฟริกาได้แชมป์คนใหม่แล้ว เวียดนามจะสามารถทำได้หรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พูดกันตามความจริงนะ ไม่มีทางติดท็อปสามได้หรอก คืนนี้ทีมไทยคงจะไม่ได้จัดเต็มมากนัก พวกเราต้องพยายามเอาชนะเพื่อคะแนนสะสม การโค่นล้มทีมท็อปสามถือเป็นงานในระยะยาว คงต้องใช้เวลาอีกหลายปี มุมมองท่านต่อมาครับ ความเป็นไปได้ ถือว่าค่อนข้างยาก ได้ดูการเล่นของทีมไทยแล้ว พวกเขาเล่นดีมาก แต่ก็หวังว่าเวียดนามจะสร้างปาฏิหาริย์ได้นะ ขอให้สาวๆของพวกเรามั่นใจที่จะคว้าชัยชนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ยังมีอีกสามนัดที่แข็งแกร่งมากรออยู่ ถ้าหากพวกคุณแพ้ทั้งสามนัด คะแนนก็จะลดลง สู้ๆนะสาวๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมที่พบกับทีมชาติไทย และวันถัดไป พวกเราจะต้องพบกับจีนหรือญี่ปุ่น พวกเราจะไม่มีแรงเพียงพอ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หวังว่าพวกคุณจะรักษาสปิริตในการแข่งขัน ชนะโดยไม่หยิ่งผยอง แพ้แต่ไม่ท้อถอย พยายามอย่างเต็มที่นะสาวๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นอันดับที่ถือว่าทรงเกียรติและน่าภาคภูมิใจ แต่ในนัดที่พบกับทีมชาติไทย ฉันคิดว่าควรจะให้ความสำคัญและเก็บแรงเอาไว้ในรอบรองชนะเลิศดีกว่านะ ในนัดที่พบกับทีมชาติไทย พวกเราจะใช้ผู้เล่นชุดสองลงเล่น เพื่อให้ผู้เล่นตัวหลักได้พัก และโฟกัสไปที่รอบรองชนะเลิศ ในการพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่ามาก แล้วสาวๆเวียดนาม ค่อยจัดเต็มเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่ง พวกคุณคิดเห็นกันยังไง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยากมากที่จะเอาชนะทีมชาติไทย แค่พยายามอย่างเต็มที่ เวียดนามสู้ๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ขึ้นอยู่กับว่า พรุ่งนี้จะถูกหักคะแนนมากน้อยแค่ไหน คงไม่มีหวัง แค่เล่นให้เต็มที่ก็พอ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อย่างที่ผู้บรรยายได้กล่าวเอาไว้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าคุณต้องพยายามอย่างหนัก และจะสูญเสียพละกำลังในรอบรองชนะเลิศ และพวกเราจะไม่มีแรงที่จะต่อสู้ พรุ่งนี้แพ้ศูนย์ต่อสามเซตก็ไม่เป็นไร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เยี่ยมมาก สาวๆดาวทอง พรุ่งนี้ใจต้องนิ่ง เชื่อมั่นว่าพวกคุณสามารถเอาชนะได้ สู้ๆนะสาวๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับสาวๆดาวทองของพวกเราสำหรับชัยชนะ จงมั่นใจ และอย่ากลัวคู่ต่อสู้หน้าไหน คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากวอลเลย์บอลเวียดนามมีการลงทุนในระยะยาว คงจะก้าวหน้าต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แล้วทีมไทยจะคำนวณเพื่อเลือกคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ แล้วแพ้ให้กับเวียดนามไหม มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแค่เอาชนะทีมไทยให้ได้สัก หนึ่งถึงสอง เซตก็โอเคแล้ว อย่าไปทะเยอทะยานที่จะเอาชนะทีมชาติไทยเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ยังไม่แข่งก็ท้อแท้ซะแล้ว วัฒนธรรมในการดูถูกตัวเอง ฝังแน่นอยู่ในสายเลือดจริงๆ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า การแข่งขันในระยะยาว คุณต้องรู้จักวิธีการคำนวณอย่างชาญฉลาด รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างไร้ผล หรือว่าเมื่อไหร่ที่ต้องจัดเต็ม ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ พวกเราจะพ่ายแพ้ให้กับทีมไทย แต่พวกเราก็ยังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ การพยายามอย่างหนัก เพื่อเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งกว่า แล้วผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม ถือเป็นเรื่องที่โง่ไปหน่อยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พรุ่งนี้เล่นให้สนุก นัดสำคัญคือรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พรุ่งนี้จะต่อสู้แบบจะเป็นจะตายกับทีมไทยเพื่ออะไรกัน มันเป็นแมตช์ที่ไม่มีความหมายมากนัก ในขณะที่วันมะรืน พวกเราจะต้องพบกับญี่ปุ่นหรือไม่ก็จีน พรุ่งนี้พวกเราจะใช้ทีม B เพื่อเก็บแรงของพวกเราเอาไว้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ชอบเจอกับทีมไทยเลย แต่ก็ต้องเจอ ทั้งสองทีม ต่างก็คุ้นเคยกับสไตล์การเล่นของกันและกันเป็นอย่างดี ถ้าหากพวกเราได้เจอกับอีกสองทีมในรอบสี่ทีมสุดท้าย ก็น่าจะดีกว่านะ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ โอ้ พรุ่งนี้ฉันฝันว่า เวียดนามชนะ สามต่อศูนย์ เซต และไปอยู่ในอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก เก็บชัยเหนือสาวกิมจิมาแล้ว ขอให้ฉันได้ฝันต่อไปอีกสักหน่อยละกัน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page เอส เอ็ม เอ็ม Volleyball ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไปที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ